ว่าที่เจ้าสาวลูกชายหม่ำจ๊กมก สวยใช่ย่อย มิกเพทายเขาตาถึงเหมือนพ่อจริงๆ
ไม่มีใครไม่ชอบผู้หญิงสวยแบบนี้ครับ
แถมอายยังปากหวานอวยว่าที่เจ้าบ่าวฉ่ำประกายในตาเธอเต็มไปด้วยความสุข นี่สินะที่มาของคำว่าเวลาผู้หญิงได้รักใครเขาจะมองว่าคนนั้นหล่อที่สุด
หล่อนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่หล่อหล่อที่สุดแล้ว
งานนี้ก็ทำเอาเหล่าป้าป้าแซวในที่สุดบักคำผานของเราก็มีเมียกับเขาแล้ว
เข้าหาหวัดดีชื่อคำผ่าน
ซึ่งมิกอายได้ก่อร่างสร้างต้นรักมานานเกือบหกปีแล้ว มาวันนี้ไม่รอขอพ่อหม่ำแต่งสาวพร้อมบอกว่าก่อนแต่งงานผมวางแผนบวชให้พ่อแม่ก่อน ได้ฟังมิกพูดอย่างนี้แล้วพี่เป็กกี้ถึงกับดีใจแทนพ่อหม่ำเลยล่ะค่ะ
อยากบอกพ่อกับแม่ว่าจะบวชนะแล้วเราก็แล้วแต่พ่อกับแม่นะครับวัดไหนครับ
แอบดีใจแทนนะ
ครับ
แอบดีใจแทน
แต่ที่ต้องหลุดโฟกัสก็คงเป็นความหวานความน่ารักของว่าที่เจ้าสาวนี่แหละ แถมอายก็ยังวางตัวดีมีความคิดดี อายเคยเล่าว่าก่อนจะรู้จักกัน เธอชื่นชอบผลงานและความสามารถของมิกมาก จึง follow มิกไปก่อนแล้วมิกก็ทักมาจีบ
บอกว่าเอ้ยเนี่ยมีเพลงมาให้ฟังเขาแต่งเพลงมาให้ฟังก่อนเออก็บอกอุ้ยเพลงเพราะดีไอ้ก็เลยบอกว่าเออเป็นแฟนกันปะว่าเพลงเพราะดีนะเป็นแฟนกันปะ แต่เขินมาก
ยิ่งได้ฟังยิ่งยิ้มตามมีแต่คำว่ามุ้งมิ้งเต็มไปหมดสำหรับคู่นี้ และถ้าใครที่ติดตามพวกเขามาตั้งแต่แรกก็จะรู้เลยว่ามิกและอายผ่านเรื่องราวมาด้วยกันมากมาย แต่ไม่เคยคิดทอดทิ้งกันเลย แม้ในวันที่ลำบากหมุนเงินไม่ทันงานไม่เข้า พวกเขาก็ยังจับมือกันผ่านมาได้
คือหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองเครียดขนาดขนาดไหนจนกระทั่งแบบวันนั้นรู้สึกแบบมันเหนื่อยไปหมดเลยอะแล้วหนูก็เลยแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วก็เลยร้องไห้ที่หนูร้องไห้ตรงนั้นคือรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมันแบบปลอดภัยมันแบบสามารถแบบ release ได้อะ
แต่ใดๆมิกก็หมั่นเคี้ยวแฟนเกิน อายพูดอยู่ไปจุ๊บเขาแบบนั้นได้ไง ทำเอาเหล่าหนุ่มๆพากันบอกว่าวาสนาของมิกจริงๆ พ่อรวยแฟนสวยพี่มิกมาเหนือแล้วพวกผมจะเหลืออะไรล่ะครับแต่เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีของมิกอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะมิกเขาก็มีของดีอยู่ในตัว อย่างเสียงทุ้มนุ่มเป็นเอกลักษณ์และ character ที่ไม่เหมือนใคร รวมกับความพยายามที่เลือกเส้นทางชีวิตให้ตัวเองมาสายดนตรี กลายเป็นแรปเปอร์ชื่อดังจนถึงวันนี้ ครั้งหนึ่งมิกเคยแต่งเพลงจาก story ของตัวเอง ว่าการเป็นลูกหม่ำจริงๆมันไม่ง่าย ไม่ว่าจะเดินไปไหนเหมือนเรามีไฟมาส่องตลอดซึ่งงานนี้พ่อหม่ำก็ได้มาฟังด้วย ได้เห็นซีนพ่อลูก support กัน ก็ทำเอาเหล่ากรรมการน้ำตาลื้นเลยทีเดียว
แล้วแต่มึงลูกอืม
ได้โอเค โตไม่ได้กับเพลงแรป
เจ้าก็ไม่ได้กับเพลงแรป
นั่นแหละแค่นั้นพอก็สุดยอดแล้วแต่เข้าใจกันนะพ่อนะ
เออเข้าใจเข้าใจถาม
ถึงแม้แรกๆพ่อหม่ำเขาจะ say no กับการร้องแรปมากก็ตาม ซึ่งพ่อลูกก็ศีลเสมอกัน พอมิกเขาไม่สนขอทำตามสิ่งที่ตัวเองรัก ตัดภาพมาตอนนี้ ชีวิตมิกเขาก็ complete แล้วมีแผนแต่งงานพร้อมมีครอบครัว แถมแต่งปุ๊บก็จะมี baby เลย เพราะพ่อหม่ำแม่มดบ่นอยากอุ้มหลาน งานนี้เหล่าแฟนคลับก็พากันหลั่งความยินดี และเตรียมเป็นแม่เลี้ยงออนไลน์รอกันเลยล่ะค่ะ